สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับ ในเกม Into the Dead 2 นะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันนะครับ หลังจากเมื่อวานไม่ได้ทำนะครับ ง่วงหลับไปเหมือนกัน บอกรู้สึกช่วงนี้แม่งวูบบ่อย เรารู้สึกจะค้างไว้ที่ด่านที่ 28 ใช่ไหมครับ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ น่าจะใช่ มีรถถังโชว์เปล่าวะ เราก็ไปต่อกันเลยนะครับ ที่ด่านที่ 29 นะครับ เอาแข่งค้างแหละ โอ้ กูระเบื่อจริงๆ ทำไมตอนเริ่มกดมันต้องค้างทุกทีวะ เดี๋ยว โอเค เอาปืนอะไรดีวะเนี่ย เดี๋ยวระดับ 12 ปืนนี้บ้างก็ได้ เสี่ยงเหมือนกันนะเนี่ย หลังๆมันเยอะยิงไม่ทันเหมือนกันนะ <laughs> โอเค เอา ชีวิตแม่งชอบวิ่งหาความเสี่ยงนะเราเนี่ย โอเคครับ ไปกันเลย ง่วงจุง โอ้โห พอมันจะยิง ยิงทีจะหลับ ผมก็ยิงแรงดีนะ แต่ว่าต้องรอรีโหลดนิดนึง อ้าว แม่งยิงทะลุถัง <laughs> ไปโผล่ด้านนู้นเฉยกระสุน ปืนนี้ถ้าไม่ชำนาญไม่แนะนำให้ใช้นะครับ เพราะว่ายิงค่อนข้าง ต้องกะครับ กะก่อนถึงเป้าหมาย เพราะว่าถ้ายิงกระชั้นเลยตายนะครับ อ้าว แม่งเก็บกระสุนไม่ทัน ชิบหายแล้วกู อุ้ย ปืนลั่น เราก็ยิงกันไปยาวๆนะครับ อันนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงคืนกว่าๆนะครับ นั่งทำมืดทุกคืนนะครับ หลังจากทำวันพันเสร็จนะครับ ก็จะมานั่งเล่นต่อนะครับต่อเนื่องกันไปเลย ดีมอนมีถังระเบิดให้ยิงช่วยประหยัดไปได้เยอะ ง่วงเกิน โอ้ไม่ให้กูมา20นะเอามาทำอะไรเนี่ย โอ้ย ครับ โอ้ย
Look, James, I'm sorry about what I said. I know you were trying to do the right thing.
I'm so sorry.
I know. I know. But what's done is done.
โอ้ย
Maggie needs you, I need you, but we need you here.
I'm trying. Really trying.
โอ้ย โอเคครับ เราก็ไปต่อกันนะครับ กับด่านที่ เดี๋ยวมีอะไรน่าสนใจไหม ไม่มี งั้นผ่านเลย <laughs> เราก็ไปต่อกันเลยนะครับ กับด่านที่30นะครับ อะไรดีวะเนี่ย อ๋อ เมื่อกี้พอดีพี่เพิ่งวิ่งอีเวนต์นะครับ มันเลยมีกระสุนระเบิดติดมาด้วย โอเคครับ ไปต่อกันเลย บอกเสียงมันจะค่อยๆหน่อยนะครับ มันเริ่มง่วง ไม่งั้นไม่ได้ทำสักที บอกง่วงก็เล่นได้ครับ สามารถ โอ้โห เห็นเงียบๆนี่ไม่ใช่อะไรนะครับแม่งง่วง <laughs> ไป เอาแกเน็ตไปกิน คิดถูกแล้วที่เอากระบอกนี้มานะครับโอ้ยเหี้ยแม่งอยู่ดีโผล่แม่งตรงหน้าแต่ตกใจ นะครับแม่งพาคนเล่นหลอนก็พวกนี้ครับแม่งอยู่ดีโผล่แม่งหน้าหีบมันเลย ที่ว่าเดี๋ยวนี้มันทำแบบ โผล่ใกล้ไปเปล่าวะแบบแม่งกระชั้นแล้วค่อยโผล่ขึ้นมานี่แบบเป็นอะไรที่แบบ น่าเอาอะไรกระแทกหน้าจริงๆ ให้ตายเธอโรบินให้ดิ้นเธอโรเบิร์ต ให้เกิดเป็นสุนัข โอ้ หมดครับ สุนเขามีให้เยอะครับแล้วก็ยิงไปครับ โอ้ย เราก็โหลดรอไว้เลยนะครับเผื่อข้างหน้าเยอะ จะได้มีนี่ครับพี่ว่าเอ้ยคิดไม่ผิดเลยอ๋อแต่ก็หมดพอดีนะครับ
James.
โอ้
Maggie's... her arm's infected.
What? Not
No. It's just a normal infection, we think. Garcia's giving her some kind of antibiotic, but it's
ตอนนี้แม็ก กี้ก็น่าจะมีอาการติด
still bad.
Shit.
ไม่สบายนะครับ
Tell her I love her, okay?
โอ้ยมันจะไม่สบายเดี๋ยว โอ้มา โอ้เล่นเดี๋ยว ก่อนหน้านี้เล่นจักรนอตได้จักรนอตนะครับ โอ้เราได้ส่วนมาด้วยโอเคครับผ่านเลย นะครับเราก็ไปต่อกันที่ด่าน31นะครับ นี่ใช้อะไรดีวะเนี่ย ไม่ได้อันนี้ใช้ไม่แนะนำให้ใช้ปืนยิงตะปูนะครับเพราะปืนยิงตะปูมัน จะ เดี๋ยว เอามาเอากันนะครับตะปองเหลือ40แล้ว เอาแม่งกดไม่ไปนะไปไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยว นี่ มันลวนทีนะกดไม่ค่อยจะไป แม่งกระสุนหมดโอ้ย แต่กูจะคิดผิดไหมที่เอาไอ้นี่มาโอ้โห กระสุนน้อยเกิน งั้นบินกันไปก่อนเลย ต้องเล่นยิงถังน้ำมันกันเลยนะครับอุ้ย ดีนะเมื่อกี้ถ้ามันเดินมานี่เข้าซ่องเข้าร่องพอดีเลยนะ โดนจับแน่นอนดีมันอยู่เฉยๆนะครับเลยรอดไป ถ้าเมื่อกี้มันเดินเบียดมาก็ไม่รอดนะครับเรา บางทีไอ้มุมของ แมปนี่แหละสร้างปัญหาให้เราเอง บางทีบีบเราจนเข้าไม่ได้ เหมือนเล่นอีเวนต์นะครับบางทีแม่งจุดไปเกิดหีบเงี้ยมันไปจุดที่มันแบบค้างแบบ เดินไปหน้าไม่ได้เงี้ยก็ซวยเลยนะวิ่งเข้าไปก็เหมือนกับดักดีๆนี่แหละ นั้นเวลาเก็บก็ต้องระวังกันนิดนึง โอ้โห กูคิดผิดเปล่าวะเอาปืนกระสุนน้อยมาเนี่ย มันยิงแรงก็จริงนะครับแต่กระสุนมันก็ไม่ได้เยอะนะครับอย่างเงี้ยก็ยิงเลยที่นั้นนะครับแล้วก็ save ไว้บ้าง เผื่อไม่เจอหีบ ชีวิตจะปิดปิวเอานะครับ อันนี้สแปร์ไว้ก่อน เผื่อแบบโดนล้อมจะได้เอาลูกซองฝ่าไปนะครับ โอ้ย อาการง่วงเหงาหาวนอน เดี๋ยว กระสุนหมดแล้วจิ๊บหาย เอาไปเลย ฝันเห็นซอมบี้บินได้ครับ อึ๊บ ครับ
Is my Maggie?
She's okay.
ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับด่านที่
Each time you radio, I have to
51 นะครับ
so she doesn't wake up.
โอ้ย เดี๋ยว
Tell you if anything happens.
Okay. It's just my little girl. I just want to be there.
ก่อนจะทำเสร็จพี่ก็จะไปนอนเหมือนกันครับ ไม่ไหวแล้ว เต็มกำเต็มกลืน ฝืนทนกันเลยทีเดียว โอ้ย ด่านสุดท้าย บอกอีก 13 นาทีตีหนึ่งแล้ว โอ้โห มีชิ้นส่วนดีเหมือนกันนะครับ โคบอล MK งั้นเดี๋ยวพี่ไปดูโฆษณาก่อนนะครับ โอเคครับ แล้วก็กลับมาลุ้นกันนะครับ เป้งมาครับ เราก็ กดไปเลยครับ 20 ทอง โอเคครับ เราก็ไปต่อกันเลยนะครับ ที่ด่าน 32 นะครับ โอ้ย ทำไมมันง่วงแบบนี้ โอ้ย ด่านสุดท้ายกันสักที บอกนี่ถ้าไม่ได้พี่ไม่ได้เล่นเกมวันพันแมนนี่จะเป็นอะไรที่พี่แบบว่ามีเวลาทำเต็มที่เลยนะเกมนี้ เล่นวันพันแมนนี่เกือบ5 ทุ่มต้องเจียดเวลามาทำต่อมันก็เลยเหนื่อยไง นะครับจุดที่วิ่งมันต้องวิ่งผ่านโกดังนะครับถึงจะเอาเครื่องตัดหญ้าได้นะ แต่เมื่อกี้พอดีพี่ไม่ได้อยู่ในแนวนะครับ ทำไมรู้สึกกูมีความรู้สึกกระสุนมันให้น้อยจังวะ บอกไม่ได้3หาวนะครับแม่งหลายหาวแล้วเนี่ยตอนนี้ ไม่เจอหีบนี้จะไปได้กี่น้ำวะเนี่ย เฮ้ยหีบมันไม่มีจริงวะเนี่ยยิงจนกูจะไม่มีอะไรให้ยิงเลย เช็ด อุ้ยเกือบซวยนะครับเมื่อกี้ เฮ้ย กว่าจะเจอหีบอ้าวไม่ใช่หีบด้วยเลื่อย ชิหายแล้วกู บอกหีบมันหายไปไหนหมดวะเนี่ย เฮ้ย รอกูเล่นใช่ไหมเนี่ย ปกติแม่งตอนนี้โอ้ยยังเกือบงานเข้า ดีนะครับเมื่อกี้หมดพอดี พี่ก็ไม่ได้ทันมองนะครับแม่งง่วงจริงๆบอกตรงเลย เรียกว่าเล่นแบบสภาพไม่สมบูรณ์ 100% นะตอนนี้ โอเคครับ โหแม่งรถบรรทุกค้างอยู่บนสะพานลอย
Garcia's organized some kind of rescue at the airfield north of here.
That's good news.
บอกนี่ถ้าทำตอนเช้าๆจะไม่ง่วงขนาดนี้ครับนี่ทำตอนประมาณ เที่ยงคืนฝ่าแล้วครับ
I love you too.
โอ้ ก็ต้องขออภัยจริงๆถ้าอยากทำ โอ้ย คนดูไม่ทิ้งช่วงนานจนเกินไปนะครับเพราะบางคนเขาก็รอจะดู นะครับ พี่ก็เลยต้อง ง่วงก็ต้องทำ ประมาณนั้นแหละ โอเคครับเราจบกันไปแล้วนะครับกับด่านที่32นะครับวันนี้เราก็จะเอาไว้ที่ด่านนี้ก่อนนะครับมีธนูด้วย เราได้ธนูด้วยอ่ะโอเค ถึงเราจะไม่ได้ปั้นเราก็เอาเศษได้อยู่นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับ อีเวนต์เนื้อเรื่องในเกม Into the Dead 2 นะครับ ในส่วนของด่านที่ 29 ถึง 32 นะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะทำต่อไปนะครับถ้ามีเวลาว่างเราเหลืออีกกี่ chapter วันนี้ chapter 5 แหละแบ่งเดี๋ยวนะ1 2 3 4 5เหลืออีกประมาณ3 chapter นะครับ ส่วนอันสุดท้ายไม่ต้อง พี่คงไม่ต้องทำแล้วมั้งเนาะเพราะพี่ทำบทสรุปไปไว้แล้ว ใช่ โอเคครับก็ยังไงช่วงนี้ก็โควิดระบาดนะครับก็ แนะนำว่าอยู่บ้านครับอย่าไปไหนดีที่สุดพี่ก็อยู่บ้านเหมือนกันครับไม่ออกไปไหนเลยเหมือนกัน เพราะว่าของพี่ก็ยังไม่ได้วัคซีนนะครับแต่จริงๆบ้านพี่อ่ะ มันมีซิโนฟาร์มนะครับแต่แม่ง ลงทะเบียนไปตั้งนานแล้วครับก็บอกนู่นนะได้กว่าจะได้ฉีดอีกนานเลยครับ น่าจะเป็นเรื่องการจัดสรรวัคซีนนั่นแหละครับอันนี้พี่ไม่ขอพูดนะเนอะ เดี๋ยวแม่งเข้าข่ายการเมืองกูซวยอีก โอเคครับ ก็ ยังไงก็รักษาสุขภาพทุกคนนะครับขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ